สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เช้าวันนี้เรามาลงคลิปให้ลูกค้า หรือว่าท่านเจ้าของบ้านที่ยัง มองหาบ้านเดี่ยวอยู่นะคะ ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อบ้านนะคะ ให้ชมกันนะคะ ให้ดูกันนะคะ เผื่อ เผื่อท่านดูแล้วชมแล้วนะคะ เปลี่ยนใจหรือว่าอาจจะถูกใจสไตล์บ้าน ถูกใจราคา นะคะ ถูกใจในอัตราการผ่อนนะคะ ก็ทักเข้ามาหาเรานะคะ ที่ธนิสร Asset and Property นะคะ หน้างานเราอยู่ที่บ้านหนองไผ่ บ้านหนองไผ่ ซอยสาม หมู่สิบสี่ นะคะ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลนะคะ อยากจะเชิญชวนลูกค้านะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อบ้านนะคะ ที่จะจองบ้านนะ หรือว่ากำลังมองหาบ้านเดี่ยวอยู่ที่ราคาต่ำกว่า สอง ล้านนะคะ เนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวามาหาเรานะคะ ที่ธนิสร ทักมาได้เลย ศูนย์หกห้าหกแปดแปดหนึ่งหนึ่งสามหก ศูนย์หกห้าหกสี่แปดแปดแปดสามสอง นะคะ ทักมานะคะ บ้านเรานะคะ เป็นบ้าน บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ สไตล์ปั้นหยาสวยแบบไทยๆนะคะ สีสันสวยงามนะคะ บอกเลยนะคะ ทาสีขึ้นมาแล้วสวยงามมากนะคะ เอ่อ เป็นสไตล์ปั้นหยาตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคะ หรือว่าคนรุ่น รุ่นกลางๆก็ได้นะคะ เพราะว่าท่านใดที่ต้องการสีสันสวยงามนะคะ ก็เข้ามาดูได้นะคะ มาจองได้นะคะ เพราะว่ากว่าท่านจะตัดสินใจซื้อบ้านได้นะคะ ต้อง ตัดสินใจดูแล้วดูอีกนะคะ โซนนี้จะอยู่ที่บ้านหนองไผ่หมู่สิบสี่นะคะ อยู่ตรงข้ามกับเทศบาลขามใหญ่ อยู่ใกล้ถนนชยางกูรนะคะ ลงมาเพียงแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง เฟสนี้อยู่หลังสวนน้ำเก่านะคะ ตรงข้ามกับเทศบาลขามใหญ่ มีเพียงสี่แปลงเท่านั้นเองนะคะ แปลงที่เห็นอยู่นี้นะคะ ที่อัดวิดีโออยู่นี้นะคะ เป็นแปลง เอ สอง เนื้อที่ สี่สิบ ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ แปดสิบห้า ตารางเมตรนะคะ หนึ่งร้อยสอง ตารางเมตร รวมโรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถที่หนึ่งคันนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งที่จอดรถ จอดหน้าบ้านอีกหนึ่ง ได้อีกหนึ่งคันเป็นสองคันนะคะ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องรับแขกนะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชัน ทั่วไปนะคะ ก็คือพร้อมใช้งานนะคะ รายการของแถมเราจะมีแท้งน้ำ หนึ่งพัน ลิตร หนึ่งแท้งนะคะ ปั๊มน้ำแรงดัน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่งตัวนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น สอง เครื่องไว้ใช้หน้าหนาวติดตั้งไว้ในห้องน้ำนะคะ ให้สองเครื่องเลยนะคะ เพราะว่า เพื่อเวลาหน้าหนาวนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่ต้อง เอ่อ รอใช้น้ำกันนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งสองห้องเลยนะคะ แล้วก็เตาแก๊สพร้อมหูดนะคะ ดูดควันติดตั้งให้แล้วเสร็จเลยนะคะ เตาแก๊สเป็นชนิดแบบฝังสองหัวนะคะ แล้วก็ติดตั้งพร้อมหูดดูดควันด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้อง เตรียมตัวอะไรเลยนะคะ แค่เตรียมตัวกู้อย่างเดียวนะคะ มาตัวเปล่านะคะ มาหาเรา มาตัวเปล่านะคะ ได้บ้านพร้อมที่ดินด้วยนะคะ อาจจะมีเงินทอนให้ลูกค้าด้วยนะคะ เชิญชวนนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ตัดสินใจได้เลยนะคะ อย่าลังเลนะคะ ตอนนี้บ้านพร้อมเข้าอยู่แล้วนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อาทิตย์หน้า เอ่อ วันพุธนะคะ ก็จะไปจ่ายค่ามิเตอร์นะคะ วันพฤหัสหรือศุกร์ประมาณนี้ก็จะมาตัด มาติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้า ไฟฟ้าใช้งานได้ ประปาใช้งานได้ ก็คือพร้อมเข้าอยู่แล้วนะคะ มาได้เลยนะคะ ทักมาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ ทักมาตอนนี้จองมาตอนนี้ ห้าพัน บาทนะคะ อาจจะ ได้เข้าอยู่สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ หรือว่าต้นเดือนมีนาคมนี้ก็ได้นะคะ เข้ามาเลยนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ มาดูบ้านตัวจริงได้เลยนะคะ ที่บ้านหนองไผ่ซอยสามนะคะ เราเป็นทีมงานธนิสร Asset and Property นะคะ เราสร้างบ้านดีมีคุณภาพ เราใส่ใจทุกขั้นตอนการก่อสร้างนะคะ ให้เราสร้างบ้านคุณนะคะ หรือลูกค้าท่านที่ต้องการทำบ้านสั่งสร้างก็ได้นะคะ ท่านมีที่ดินอยู่แล้วก็ได้ติดต่อเราเข้ามา หรือไม่มีที่ดินก็ได้นะคะ ทักเราเข้ามาอยากอยู่โซนไหน อยากอยู่ที่ไหน หรือว่า ไปมองเห็นที่ดินแปลงไหนที่อยากอยู่ หรือว่าอยากสร้างบ้าน ทักเข้ามาหาเรานะคะ ราคาเรานะคะมีมาตรฐานนะคะ มาตรฐานทั่วไปตามราคาตลาดเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่า บ้านไม่ได้มาตรฐานนะคะ เพราะเราสร้างบ้านดีนะคะ เราการันตีการก่อสร้างนะคะ เรา เราควบคุมงานด้วยตัวเราเองนะคะ เรามีวิศวกรควบคุมงานให้เราด้วยนะคะ พอสร้างเสร็จแล้วเราก็จะให้วิศวกรมาควบคุมมาดูแลเราอีกทีหนึ่งมาตรวจ ตรวจสภาพบ้านอีกทีหนึ่งนะคะ เรารับประกันผลงานของเรานะคะ เรารับประกันโครงสร้าง สาม ปีนะคะ รับประกันรอยแตกรอยร้าวสี หรือรอยรั่วอะไรอย่างเงี้ย เรารับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ เราจะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ หนึ่ง ปีนะคะ ทักมาเลยนะคะ อย่าลังเลนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ มาตัวเปล่าได้บ้านพร้อมที่ดินด้วยนะคะ โซนนี้เป็นพื้นที่ดินส่วนตัวด้วยนะคะ ไม่มีคนพลุกพล่านนะคะ อยู่ อยู่แล้วอยู่สบายนะคะ อยู่แล้วทำเลดีด้วยนะคะ เหมาะสำหรับที่จะเปิดออฟฟิศด้วยนะคะ แล้วก็มีแปลงนี้ติดถนนด้วยนะคะ อยู่ไม่ไกลชยางกูลนะคะ ลูกค้า บอกเลยนะคะ ทำเลดีด้วยบรรยากาศดีด้วย ทำเลนี้ทำเลดีจริงๆนะคะ ทำเลใกล้เมือง ใกล้เทศบาลขามใหญ่นะคะ ท่านใดที่เช่าบ้านอยู่นะคะ ก็ เลิกเช่าบ้านได้แล้วนะคะ แล้วก็มาซื้อบ้านเราได้นะคะ เปลี่ยนจากบ้านเช่ามาเป็นบ้านคุณได้เลย เปลี่ยนจากค่าเช่าที่ที่จ่ายอยู่ทุกเดือนนะคะ มาจ่ายค่าผ่อนบ้านได้เลยนะคะ มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปหน้าให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ ไว้พบกันนะคะ แล้วก็ไว้ลูกค้าทักมาจองเข้ามาแล้วไว้พูดคุยกันนะคะ สวัสดีค่ะ